มาแล้วมาแล้วครับ สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ พอดีมาก็หลังบ้านใหม่นะครับ เจอมีช่างอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เนี่ย โอ้ สวัสดีครับช่าง ตัวนี้เฮ็ดหยังเนาะครับนี่
เป็นการต่อเติมครับ
ต่อเติมแม่นบ่ ครัวบ่
ครับผม
อ๋อ
ต่อเติมครัวนอก
ครัวทางนอกเนาะ มาจักมื้อแล้วครับนี่
สองมื้อ
สองมื้อนี่เนาะ อ๋อ ทีมงานนี่มาจากไสครับนี่
ปัญญารับสร้างบ้านครับผม
นั่น สร้างเดียวกันกับบ้านใหญ่เนาะ
ครับผม
สร้างเดียวกันเลย ต่อออกมาจากห้องครับนี่
ห้องเดียวครับ
ห้องเดียวนี่แม่นบ่
5 คูณ 5
5 คูณ 5 โครงเสา โครงเสา โครงคาน ใส่เหล็ก
ข้ออ้อย 12 มิล
12 มิลเนาะ โอ้ มาตรฐานปานบ้านใหม่ บ้านหลังใหญ่เลยตัวนี้ คานกับ 12 มิลคือกัน
ครับผม
เสานี่มันจักเซนนะครับนา
เสาหน้า 20 คาน 20 คูณ 40
สุดยอดเลย มานำกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคนเนาะ ช่างห้าคน
สี่คนครึ่ง
สี่คนครึ่ง <laughs> อีกครึ่งนึงเดี๋ยวไปใส่
อีกครึ่งนึง
โอ้ คนคุมบ่
เฮ็ดแน่บ่เฮ็ดนี่
เออ นี่แหละ นี่ได้ นี่แล้วอันบ้องพักพิงแล้วนี่ แม่นไผมากับมักแท้เถียงน้อยนี่
บรรยากาศได้ขนาด
แม่นแม่นแม่น
ทั้งวันชอบชอบ
ชอบแม่นบ่ โอ้ย ผมยังนี่เขาลุงศรีลุงปานนี่ ซุมช่างซุมนั่นเขาก็มีแต่มาตอนเที่ยงเขาก็มานี่ล่ะ บรรยากาศแถวนี้อยากดีได้ช่างเอ้ย
ครับผม
ไว้ใจบ่อยากได้เลย <laughs> นี่นี่นี่ เห็นบ่นี่ไว้ใจนะนี่ จะน้อยครึ้มๆ ไปนี่จะน้อยตกแล้ว จะน้อยแดด แต่ข้อดีคือมันเป็นร่องลมอะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในการช่วงการเตรียมงานของทีมช่างนะครับ ก็ยังอยู่ในฐานล่างแล้วก็ ตั้งโครงเสานะครับ เสานี่จะเป็นเสาแบบเท เสาเทนะครับ จะเป็นครัว
นี่ช่างผู้เดียวใส่ที่ฟาร์ม
4 คูณ 5 เมตร ทุกอย่างมันอยู่ในแบบมันต้องมาตรฐานเนาะช่างเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็เกินมาตรฐานแล้วเล็กขนาดปองอ้อย12 มิลแล้วโย
บ่มีหนีไปใส่ครับ
คานมาตรฐานมันนี่โอ้สุดยอดละ นี่เขาเอิ้นว่าระบบงานบริษัทมันในนี่น่ะ
อยู่เฮ้ย รถเทสนี่เหรอ พี่โบไม่เบงกับพันมันเยอะกับเราอ่ะ พันเยอะ พันเยอะ พี่โบไม่เบงกับพัน
สร้างนี่มาจากบ้านไหนครับนี่
มาจากตำบลเชียงเครือครับผม
เชียงเครือโห
ครับ
อยู่สกลนะครับ <coughs> ส่วนมากสร้างบริษัทนี่ที่อยู่แถวๆนั้นเบิ่นเนาะ
ครับผม
ส่วนหลายแม่นบ่
ทีมที่มาเฮ็ดเฮือนใหญ่ก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละครับ
แม่นบ่ครับ โอ้ยรู้จักแล้วเขา มาเนี่ยม่วนกึบแล้วผมมาถ่ายนะ บ้านใหม่ ถ่ายแต่ผู้ขุดหลุมผู้
เอาให้ยุ่งมาให้เลย
เห็นไอ้เจ้าตัวน้อยๆนะไปพัดดินค่อย
อืม อืมครับครับ
มาน้อยนะเบิ่งอยู่ได้เบิ่งเรา
อ๋อใน ตอกเข้าไปไม่นั้นเลยเนาะ แล้วก็มัดแล้วก็ตั้งแบบละเทเลยบ่สร้างมื้อนี้
ครับผม
โอ้รวดเร็วจวดจ้าแท้
งัดออกนะฮะงัดมันพ้นเตามา เอาประกอบเลย ลงแล้ว เอา เอาขึ้นมา เอามัดเลยบัดนี้ นี่ละมาตรฐาน
แจ๋ว จัด มาถ่ายกันมาหยอกเขานี่แหละอยู่นี่แหละม่วนกึบอยู่
ยอกได้ครับทีมงานผมยอกได้
โอ้เจ้เราก็ใจดีเรา เป็นเรื่องดีซ้ำเฮาโปรโมทให้เรา
ครับผม
ซื้อนี้โมเมนต์ซื้อมันโอ้ยออกไปหลายอยู่ได้ครับ เดี๋ยวนี้นะ
ทีมงานนี่จะเสียงดังจังน้อยเด้อครับ
เสียงดังมันบ่
ทีมงานผมจะเสียงดังจังเลยได้
ถ้าเสียงบ่ดังกินข้าวบ่แซ่บครับ บ่อยาก
ทีมงานผมจะเสียงดังเลยจังเลย มัน บ่ได้ฟังเพลงมันเฮ็ดงานบ่ม่วน
ก็ มันตัวนี้แหละตัวนี้แหละครับเดี๋ยวผมมัน หลังจากถ่ายเดี๋ยวผมจะบอกวิธี ให้มันม้วนนะ มันมีวิธีบอกมันม้วน <laughs> นะฝั่งนั้นกันเนาะ แล้วนะ เดี๋ยวแต่
ต่อเสียบเล็กครับ
เสียบเหล็กแล้วก็ ตัวนี้ลื้อต้องได้ตัดลวดออกก่อนเนาะเพราะว่า มันยังเอาเหล็กเข้าง่ายเนาะมันเหล็กค่อนข้างที่สิใหญ่เนาะครับช่าง เขาสร้างเอสร้างมาแล้วยอกเพิ่นนะ
ถ้าดีบ่ครับ
ครับ
ถ้าดีมันน้อย
เออ ฝากความขึ้นฮอดไปหาเพิ่นหน่อยเด้อ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมงานนะครับฐานล่าง วางโครงเหล็กแล้วก็สิทำการประกอบแบบ เทคานเลยเนาะ บ่ต้องเว้าหลายมันเจ็บคอ
แม่นครับ เดี๋ยวมาดีเท่านี้
นี่ก็คือชุดใหม่นะครับ เข้ามาเพิ่มเติมงานเพิ่มเติมนะครับ งานเป็นงานเพิ่มเติมห้องครัวนะครับ กว้างเท่าไหร่นะ
5 คูณ 5ครับ
5 คูณ 5นะครับ เป็นห้องครัวด้านนอกนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นอีก ครัวอีกแบบหนึ่งนะครับ
มา
ส่วนนี้ก็จะเป็นครัวแบบ สามารถปิ้งย่างได้เนาะแม่นบ่ ทางในเสือมันควันมากไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีฝ้าเพดานนะครับ จะทำให้ สีฝ้าเพดาน ออกมาไม่สวยนะครับ ก็ต้อง ออกมาทำที่นี่นะครับ ก็มาอัปเดตให้ได้ดูนะครับว่า พอดีมีช่างชุดใหม่เข้ามาก็เลย ตกใจนึกว่าเขามาทำอะไรก็เลยมาอัปเดตให้ FC ดู ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ
พอแล้วให้ตัวเข้ามาดิ
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ สวัสดีครับ
เอาเข้ามาจากเส้นลุง เอาเข้ามาจากเส้น